แล้ว รอบนี้นะสามีได้มากระรอกมาสองตัวนะเนี่ย เนี่ยกระรอกมาสองตัวก็ เดี๋ยวจะเอามา ลวกนะ ถอนขน เอาขนออกนะ ใหญ่มากเลยนะ กระรอกดำนะเนี่ย กระรอกสีดำ ไม่ออกเลย ดูดิ ป้า ออกยากแท้ๆ ไม่ง่ายเหมือนออกอ่า ไม่ไม่ง่ายเหมือนกับอ่าเรา ทำความสะอาดไก่นะ นี่ ออกนี่แต่ว่ามันก็ยังเหลืออยู่เลยนะโอ้มาฮ่านี่ มันจะออกหมดไหมเนี่ย ทำไม่ค่อยเป็นนะฮะ เพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ <laughs> เพิ่งมากินนี่แหละตอนอยู่ไทยเนาะพ่อกับแม่เขาก็เป็นคนทำเนาะเรามีแต่กินนะคะนี่ พอมาอยู่นี่แล้วเราต้องทำเองดู ทำไม่เป็นเลยเนี่ย เอาเนาะ ดู แบบนี้เลยนะคะเนี่ยถอนขน เพราะขนเล็กอะนะขนเล็กๆนะขนออกยาก ออกยากมากเลย มันไม่ออก โอ้ขนไม่ออก ตายตายขนไม่ออก นี่ไม่ออกอีกละ ขนาดใส่น้ำร้อนลวกแล้วเนี่ย ควร เนื้อมันจะสุกแล้วนะดู ขนมันไม่ออกเลยดู ป้าเถอะไม่ออกเลย เอว เฮ้ยดู ขนไม่ออกเลยจ้าตายละตายละ อืมอืมอันนี้ก็ไม่ออกดู อันไหนออกก็ออกอันไหนไม่ออกก็ไม่ยอมออก ดูนี่ อันนี้ก็ไม่ออกนี่ ปัดเถอะไม่ยอมออกเลยนะจ๊ะ อืม เอาไม่ออกอ่ะไม่ออกเลยอ่ะ เข้าไป ดูฟัน อุ้ยฟันใหญ่ใหญ่
Oh, what is that? Oh.
That's a T.
I thought that was its eye.
No, eye on the top right here.
I know, I didn't see it.
That's a T. นี่ตัวนี้โอ้ไม่ยอมออกเลยจ้า ข้างล่างอ่ะ ดูข้างล่างอ่ะอ่ะข้างล่างก็ไม่ยอมออก อ้าวเนาะ
You done?
ออกยากมาก นี่เดี๋ยวตั้งอีกตัวหนึ่งเนี่ยเนี่ย เลยตัวหนึ่งเนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จนะเนี่ย ตายสามีก็อยากกินเนาะ สามีจะกินเองนะก็เลย ไปล่าเนาะช่วงนี้เป็นเอ่อช่วงนี้ดูกันล่านะล่าเอา ล่าสัตว์ มีหลายแบบเลยนะถ้าสมมติเราซื้อ ตั๋วเอ่อซื้อแบบลายเซ็นเนาะ ก็เหมือนกับเป็นใบขับขี่นั่นแหละนะ ถ้าสมมติเราซื้ออ่า ล่า กระรอก ก็มีแต่ล่ากระรอกนะถ้าสมมติเราจะซื้อตั๋วแบบล่าไก่เอ่อไก่ป่าพวกนี้นะ เรามันก็มีตั๋วหนึ่งนะมันมีหลายตัวเลยนะ มีกวางเนาะ พวกนี้ด้วยนะ บอกสามีว่าโอ้อยากกินไก่ป่ามากกว่าเนาะไม่ค่อยอยากกิน squirrel เท่าไหร่ ดูดิมันออกยากอะ่ะ ดูมือก็อย่างนี้เลยนะเนี่ย โอ้โหขนเยอะ เหนื่อยก็เหนื่อยดูโอ้ไม่ออกแน่ ไม่ออกเลยนะเนี่ยไม่ออกไม่ยอมออกเลยเนี่ย อ่ะ อ้าวขนจะลงมาละอ่ะ โอ้ยไม่ยอมออกเลยเนาะ โอเค done right ดูได้แค่นี้เองนะเนี่ย ลวกได้แค่นี้ อะไรเนาะไป ได้แค่นี้เองนะก็เลย ต้องเผาเนาะ นี่ ไม่ดีเลยอ่ะนะ ดู นี่ นี่แค่นี้เอง ต้องเผาแล้วอย่างนี้ก็ต้องเผาแล้วเนาะ ป่ะ อื้อหือกลิ่นนี่ฉุนเลยนะ พอเผาปุ๊บนี่กลิ่นฉุนเลยนะเนี่ย เสร็จแล้วนะจ๊ะ ทั้ง รมรมไฟเนาะ ทั้งรมไฟทั้งลวกนะ ได้แค่นี้เองแหละนะ สุดยอดละ อันนี้คือมันดำเองนะ มันไม่ออกนะตรงนี้เป็น ผิวมันดำเองนะจ๊ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้สองตัวจ้า